วุ้นเส้นมานี่จังหวะเวลานี่ได้หมดเลยนะอาจารย์นะ
โอ้อันนี้คือถ้ามาตามที่เขาคุยเขาโวจริงนะพรุ่งนี้ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องจำนวนคนมาชุมนุมเลยครับ น่าจะถล่มทลาย
โอ้โห
อันนี้
นะฮะ
ดักคอไว้เลยว่ามาเนี่ย
มีพรรคพวกผมชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่อนุสาวรีย์ด้วยนะอาจารย์
ครับครับคือสิ่ง
เดี๋ยวนี้มันยังมีอยู่ครับ
ผมเข้าใจว่าวันเสาร์น่าจะเปิดถึงเที่ยงคืนอ่ะ
โอ้คือนี่คืออารมณ์คนที่อยากจะแสดงออกหรืออยากจะ พูดคุยหรืออยากจะสร้างอะไรภาพแห่งประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งนะครับต้องพูดอย่างนี้นะเพราะว่า
ครับ
เอานี้จริงๆคือเป็นการแสดงจุดยืนให้เห็นต้องเข้าใจว่าม็อบเนี่ยไม่สามารถล้มรัฐบาลได้รัฐบาลจะล้มเนี่ยก็ต้องแพ้ภัยตัวเองทั้งนั้นแหละครับนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
ผมว่านอกจากจะเป็นเชิงสัญลักษณ์แล้วก็เป็นการแสดงออกว่าหนึ่งเป็นการยืนยันว่าคนที่มาชุมนุมเนี่ยไม่พอใจบทบาทคุณแพทองธาร เรื่องเกี่ยวกับคลิปเนี่ยอันนี้เกี่ยวข้องมากๆนะครับแล้วก็จุดยืนอะไรต่างๆแล้วก็ต้องการมาให้กำลังใจทหารโดยเฉพาะทหารจากกองทัพภาคที่2อ่ะเห็นไหมมีการเปิดระดมเงินการบริจาคเนี่ยหักคืออะไรค่าใช้จ่ายใดๆเนี่ยคือจะสมทบให้ทหารตรงชายแดนที่แบบไปปฏิบัติหน้าที่ นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เห็นว่า
ล่าสุดที่ผมเพิ่มไปอีกคนได้ไหมผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยโอ้โหเมื่อวานข้อเสนอท่านนี่จี๊ดจ๊าดมากเลยนะอาจารย์
ครับ ดีนะดีผมคิดว่าหนึ่งก็เป็นการคือตัดเงื่อนไขอะไรต่างๆเพื่อไม่ให้เขามาเบ่งมาอะไรกับเราอ่ะคือแน่นอนทุกวันนี้เขาก็เล่น
อืมอืม
fake news กล่าวหาอย่างนู้นอย่างเนี้ยบางทีเฮ้ยเรา
ครับ
เหรอเรา ไปออกข่าวงั้นจริงแต่ว่าไปปลดผบ.อะไรคุณเซนไปปลดผบ.สูงสุดเนี่ยเอามาจากไหน แกก็ชงเองกินเองทำเองอ่ะนะให้คนในประเทศได้เชื่อนะครับคือก็ดูว่าไทยในยิ่งใหญ่คือว่างมากนะแกก็วันๆก็คงอยากจะอะไรเนี่ยเหมือนคนแก่มีความสุขเพิ่งจับโซเชียลเป็นนะเข้าใจก็ให้เล่นในเต็มที่
อ่า
นะครับ
อ่า
ดังนั้น สิ่งหนึ่งที่คนคาดหวังนะจากคุณเซนไม่ค่อยได้คาดหวังแล้วว่าเอ้ยที่คุยอ่ะจริงไหม ข้อความหรือคลิปหรือเสียงอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีเนี่ยก็ช่วยแถลงไขด้วยไอ้ที่เกริ่นออกมาว่าเรื่องที่ว่าวัดเมื่อวานใช่ไหมครับคลิปที่แปลได้บางส่วนว่าที่ไปปราศัยที่อุดรมีชัยอ่ะนะครับว่า
อ่าอ่าอ่า
ไปแบบว่าคุณทักษิณไปเล่าให้คุณเซนฟังว่าจะปลด เอามท.1เอาคุณอนุทินออกอะไรเงี้ยก็ประมาณว่า
อ่า อ่าอ่า
ยังกล้าหักหลังเพื่อนได้นะแล้วทำไมผมจะไม่มีโอกาสถูกหักหลังก็ประมาณเนี่ย
อืม
แค่นี้
อืม
อืม
ก็เรียกเสียงซีซาร์แล้วนะครับคือ
อืม
ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าจริงไม่จริงเนี่ยแต่ต้องยอมรับว่าระบบข่าวกรองของทีมสตาฟของคุณเซนดี ข้อมูลของคุณเซนเข้าใจข่าวสารว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตลอดเวลาเนี่ยในช่วง
อืม
2-3 เดือนเนี่ย ก็แน่นอนมันก็เป็นความเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าการพูดที่มันมีน้ำหนักเนี่ยผ่านจากปากคุณเซนเนี่ย
อืม
เหมือนเขาเข้าใจเหมือนเขาดักคออะไรต่างๆเนี่ยนะถึงขั้นเลยเถิดว่าอีก3 เดือนจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็แง่ละคือก็รู้ว่าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกร้องนะครับอาจจะถูกชี้มูลถูกอะไรต่างๆด้วยกลไกของรัฐธรรมนูญโดยองค์กรอิสระ
อืม
ดังนั้นมันก็เป็นการที่สามารถดักคอได้ง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรที่สลับซับซ้อน ดังนั้นตรงนี้คนก็ลองว่าเอาละเมื่อมาเชื่อมโยงบรรยากาศสิ่งที่คุณเซนพูดเนี่ยเขาก็เลือกวันเลิกยามนะเพื่อให้นำไปสู่ว่าบรรยากาศวันพรุ่งนี้ก็คาดการณ์ว่าคือถ้าไม่มีคลิปเกี่ยวคุณทักษิณผมว่าคนก็ออกมาในระดับเยอะพอสมควรอยู่แล้ว นะครับหรือข้อความที่เกี่ยวคุณทักษิณเนี่ยแค่เรื่องคลิปคุณแพทองธารและคนที่อยากออกมาให้กำลังใจทหารเนี่ย น่าจะเยอะอยู่แล้วนะครับ
อืม
ผมก็คิดว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกวันนึง
แต่อันนี้ ที่น่าสนใจเนี่ยอาจารย์ว่า
ใช่ครับ ครับ
แล้วจริงๆฮุนเซนแกได้อะไรคือถ้าเกิดว่ารัฐบาลนี้ล้มคว่ำขมำหงายไปก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลใหม่หรือกองทัพเขาจะมีท่าทีที่ดีขึ้นกับกัมพูชาเนี่ย
เออ อืม
เนาะแต่อันนี้แก
ก็
ฮุนเซนได้อะไรเออ
ได้อะไร
คือเอาอย่างเงี้ย
หรือแกเจตนาแบล็กเมย์
ถ้าดู ถ้าแบล็กเมย์เป็นนิสัยแต่มาถึงใครเนี่ยมันถอยไม่ได้คือลักษณะการสู้รบปรบมือกับฮุนเซนหรือพวกตั้งแต่เขมรสามฝ่ายเขมรแดงนะ คือเขาแก้สถานการณ์เอาเรื่องว่าเอาสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ได้ก่อนแล้วค่อยแก้ทีละเปราะ
อืม อืม
เขาไม่ได้คิดอะไรยาวเลยนะครับคือจะมีคนอื่นมาคอยเคลียร์ให้จะมี
อืมอืม
third party มาจัดการให้เสมอ คือเขมรเนี่ย
อืม
อืม
การเมืองเขมรเนี่ยไม่เคยยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเอง นะต้องมีพี่เบิ้มต้องมีคนสนิท
อืมจะเรียกฝ่ายที่สามเข้ามาจัดการอ๋อ
คืออาจจะหวังว่าเอาชุดนี้ออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กับกองทัพอีกทีอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่
อืม
เขาจะเป็นอย่างนี้ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนี้นะด้วยประสบการณ์ที่เห็นว่าคือกัมพูชาไม่ได้คิดอะไรแบบ ระยะยาวคิดว่าเอาสถานการณ์เฉพาะหน้าเอาให้ได้ก่อนและสิ่งที่ได้ตามมาก็คะแนนนิยมให้กับลูกชายให้กับตัวเองแบบกินยาวๆเลย นะครับดังนั้นต้องเป็นการกดการเมืองในประเทศถ้าว่าในความเชื่อของคนกัมพูชาว่าทุกอย่างเนี่ยจะเลียนแบบหรืออิทธิพลทางความคิดหรืออะไรต่างๆวิทยาการต่างๆเนี่ยก็มาจากเมืองไทยแล้วถ้าเขามีอะไรแต้มต่อที่เขาเอาอธิบายไปเคลมนะครับคนในประเทศว่าสามารถจัดการรัฐบาลไทยได้โดยฝีมือของ
อืม
อืม
เขาเนี่ย นี่คือการเมืองระยะยาวที่บารมีมันจะตกไปถึงลูกนะ จริงเท็จประการใดแต่คนกัมพูชาก็เชื่อเพราะอะไร40
อืม
กว่าปีที่คุณเซนครองอำนาจเนี่ยต้องดูวัย
อืม
generation คนเด็กคนประชาชนกับพลเมืองเขาเติบโตมาจากข้อมูลข่าวสารแบบ one way communication นะครับรัฐป้อนให้ยัดเยียดให้ข้างเดียวเขาก็คิดว่าเขาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่อะนะถ้ามาเจอถ้าไม่ได้ออกนอกประเทศก็ยังเชื่ออยู่อย่างนั้น
ครับ
อืมอืม
ใช่ไหมซึ่งมันจะคนบริบทความ
หรือ ถ้ามองมุมว่าเขากลัวเรื่องไอ้ entertainment complex ของรัฐบาลชุดนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะอาจารย์เพราะว่าถ้าเกิดรัฐบาลนี้ไปก็คงไม่มีใครอยากทำและไอ้ entertainment complex เนี่ย
อืม
รัฐบาลใหม่เขาคงไม่ดันเรื่องนี้อยู่แล้วมันก็จะทำให้บ่อนกัมพูชากลับมาได้อย่างนั้นป่ะ
มันก็ดอก มันก็
อืม
มันก็ไม่ได้มีผลมากมายคือจะอะไรก็แล้วแต่คนไทยก็ยังชอบอะไรที่มันเสี่ยงมากเหมือนเดิมแบบคุณรัชพลมัดพงศ์ นะเ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
หมือนหวยลอตเตอรี่อ่ะ
ก็ความหมายคือว่าถ้าโค่นรัฐบาลชุดนี้ได้ไอ้พรบ
ครับ
Entertainment Complex มันก็เลิกไปเพราะนั้นบ่อนชายแดนมันก็กลับมาเฟื่องฟูใหม่อันนี้เป็นอันหนึ่งแบบที่ต้องโค่นรัฐบาลนี้ในมุมของคุณเซนนะ
ครับ
เออ
อืม
ผมคิดว่าผมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่น่าจะใช่อาจจะเป็นสิ่งที่รับปากอย่างอื่นมากกว่าสัมปทานทำธุรกิจร่วมกันอะไรต่างๆเนี่ย
อ่าอาจจะขัดประโยชน์อะไรกันบางอย่างเนาะอืม
แล้วไม่เป็นไปตามข้อตกลง เพราะอย่าลืมนะทุกวันนี้พวกไอ้คาสิโนเนี่ยมันอาจจะเป็นเงินประจำแต่เงินใหม่อ่ะเงินใหม่เงินเทาก็คือพวกเงินสแกมเมอร์พวกออนไลน์
อ่าอ่า
คุณ
อืมอืม
อ่า
ไอเนี่ยของเด็ดของจริงแล้วมาแรงแต่นั้นพอไป
อ่า
อืม
กล่าว
อ่า
อืม
หาหรือไปแน่นอนซึ่ง
นับวันลูกค้าที่เขา
ไม่
walk in เนี่ยมันจะน้อยลงมันจะไปอยู่ในรูปของพนันออนไลน์มันอยู่ในรูปของสแกมเมอร์ซะมากกว่าถูกไหมอาจารย์จะบอกว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่คาสิโนออนไลน์อย่างเงี้ยมันชัดเจนมากกว่าแล้วมันบริหารจัดการง่ายไม่ต้องจ้างลูกน้องเยอะใช่
อืม
อืมอืมอืม
ไหมสถานที่อะไรก็แค่เช่าอันนี้ก็คือมองในหลักการง่ายๆนะครับคือมันกินเยอะแล้วกินได้24 ชั่วโมงไง นะครับตลอด
อืม
แต่
เวลาน่ะ
มันมีมุมหนึ่งเหมือนกันนะคุณเซนพูดเมื่อวานเนี่ยคืออยู่ๆก็พูดมาบอกโอ้ยสมัยรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยความสัมพันธ์กับเราดี
อืม
พอรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมาปั๊บมีปัญหาเลยเอ๊ะเดี๋ยวเหมือนไป
อืม
โอ้เนี่ย
แตะแตะหน่อยๆนะไปแตะกองทัพหน่อยๆนะ
เออ
คือก็แ
อ่า
นะ
ย่เสี้ยมาต้องเข้าใจว่าสไตล์เขาก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับอะไรที่สามารถจับมาเป็นประโยชน์ได้ก็ผูกมั่วผูกโยงกันได้หมดแหละนะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
อืม
เรื่องที่เราต้องเข้าใจได้นะว่าเขาก็มีสไตล์ที่อะไรจากขาวเป็นดำดำเป็นขาวเนี่ยนี่แหละคือชาติที่แล้วเจ้าพ่อโรงน้ำแข็งตัวจริงเลยเนี่ยนะอันนี้คือ
อืม อืมอืมนะลงน้ำแข็ง
นะน่าจะเฟื่องฟูมาก
นะฮะนักขแมเลยอืมอืม
นะครับ น่าจะเฟื่องฟูมากนะก็เลยชาตินี้ทำอะไรก็ได้อะไรคนก็เสกดลบันดาลจะปั้นนู่นปั้นนี่ทำให้คนเชื่อผมคิดว่าการเมืองของเราก็อาจจะมองได้หลายทางว่าสิ่งที่คุณเซนจะเปิดไม่เปิดวันนี้แต่มันก็มีผลอย่างมากนะครับแค่ข้อความบอกว่าระบุชื่อคุณอนุทินระบุชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนกระทรวงเนี่ยซึ่งแน่นอนมันเกิดขึ้นจากหลังที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จริงนั่นก็แสดงว่ายืนยันว่ากัมพูชาเนี่ยมอนิเตอร์ข่าวสารข่าวกรองบ้านเราเนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะครับมันมีน้ำหนักออกมาจากปากเขาแหละส่วนเราจะแบบดิ้นตามไม่ดิ้นตามนะก็อยู่ที่ทางการเราอะว่าจะเก็บอารมณ์หรือจะโต้ตอบกลับยังไงนะครับ
มันแต่นี่มันขึ้นอยู่กับเนื้อหาด้วยอาจารย์ถ้าเกิดเนื้อหาสมมติว่าพูดเฉยๆก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดมีคลิป
อืม ใช่ เออ
แบบคราวที่แล้วที่แบบ
ใช่นั่นแหละฮะ
มีหลักฐานประกอบอย่างเงี้ยอาจารย์
เออ เออ อันเนี้ยมันก็
อันนี้แหละครับ
ลำบากเหมือนกันนะ
คือไม่ใช่ลำบากคือล่าพนาสูตรเลยไปถึงเครือข่ายคุณทักษิณและคุณรับพรรคเพื่อไทยคุณไม่ต้องไปอธิบายเลยนะและสิ่งที่คุณเซนพาดพิงไปยังประเด็นเขาเรียกอะไร
<laughs> ครับ
สถาบันหลักของชาติที่คุณทักษิณไปพูดพาดพิงถ้าเป็นกรณีอย่างนั้นนะ
อ่าอ่า
คุณไม่ต้องไปพูดเลยนะว่าผมคิดว่าอารมณ์ผู้คนจะเดือดดาลขนาดไหนแล้วสิ่งสำคัญที่สุดท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ คุณจะอยู่ไม่ได้เลย
อืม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 
อืม
คนก็จะไปถามอ้าว
ใช่ใช่เพราะก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะทะแลกเต็มทีแล้ว
อืม อืม
ที่จะหาตะแบงหาเหตุ
ไอ้ที่ไอ้ที่พยายามจะพายเพื่อไม่ให้คนในเรือจมเนี่ยเผลอๆอาจจะต้องทิ้งพายเลยถูกไหมอาจารย์
กระโดดหนีเลย
ก็ต้องคิดแล้วว่า
หนีเลย
ก็ต้องหนีแล้วครับเพราะว่าไม่มีโอกาสที่จะบอกเฮ้ยนี่เป็นโอกาสที่ครั้งสุดท้ายแล้วนะถ้ายังอุ้มสมกันต่อไปเนี่ยก็คือคิดว่าต้องมั่นใจแล้วนะว่าการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยคือกลับมาไม่ได้แน่ๆก็ต้องเสวยสุขให้ได้ก่อนคือไอ้คิดอย่างเงี้ยก็แน่นอนแหละครับก็คือมองได้มุมเดียวไม่ได้คิดแก่ถึงชาติบ้านเมืองคือถ้าเป็นอย่างที่คุณเซนออกมาแฉจริงนะผมคิดว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่พรรคร่วมจะปรับท่าทีอย่างใหม่เลยนะครับอยู่ยากจริงๆนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยอยู่ยากมากนะครับก็คือจะลากต่อไปยังไงจะไปกลไกรัฐธรรมนูญก็โอเคแหละกระแสนิยมหรือความเดือดดาลแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือถ้ายังเดินหน้าต่อเนี่ยเพราะว่าอะไรหลายอย่างมันจะปฏิกิริยามันจะเร่งมันจะเกิดแรง
อืม อืม ครับ
ใช่ใช่ใช่
กดดันเสียดทานทางสังคมโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเผลอๆจะต้องทำอะไรสมมติการพิจารณาจะต้องเร็วรวบระยะเวลา นะครับคือจะ
อืม
อืม
อะไรก็แล้วแต่เพราะทุกคนไม่ต้องการให้รู้สึกว่าบ้านเมืองมันซึมกันอย่างนี้
คือมันยืดเยื้อเนี่ยมันมีแต่นะฮะมีแต่แผลทางสังคมไทยมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆถูกไหมอาจารย์นะ
แต่แล้วก็คือจะคืนด้วยใช่เศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจแย่จริงๆนะครับ
อืม
ไม่แล้วยิ่งสถานการณ์แบบนี้เราไม่รู้นะว่าคลิปมันจะอานุภาพร้ายแรงเอ้ยไอ้
ครับผม
อืม
ที่จะเปิดคราวนี้จะร้ายแรงขนาดไหนแต่แค่ยังไม่มีเนี่ยผมว่า
ครับ ครับ
มันก็
ราชการส่วนใหญ่เนี่ยก็วางเครื่องมือแล้วเพราะ
หนักแล้วนะ ครับ
อืม
มันไม่รู้อนาคตตอนนี้มันแบบเอ้
ได้
ใช่
ยยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ภาษาเดิมก็คือว่างแล้วอ่ะเกียร์ว่าง
เกียร์ว่าง
นะฮะเผลอๆใส่เตรียมใส่เกียร์ถอยแล้วด้วยอืม
คือผมก็ได้แต่เห็นใจเล็กๆนะแต่ว่ายิ้มมุมปากหน่อยๆว่าคนที่เตรียมแต่งชุดขาวจะได้มาทำงานการเมืองเนี่ยก็จะเก้อกลัวจะเก้อนะครับก็ไม่ก็คิดว่าจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
นะครับถ้าคลิปมันเนี่ยเผลอๆได้มีเก้อแน่
อ่า แล้วยิ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนจะตำแหน่งที่อ้างว่าเสร็จแล้วเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยเสร็จนะส่วนตัวผมเนี่ย
ไม่เสร็จหรอก ครับ
เพราะว่าครับว่าไอ้มาตรฐานจริยธรรมเนี่ยถ้ารอบนี้มัน drop กว่าสมัยตอนแพทองธารหนึ่งผมก็แย่แล้วนะ คือนายกอะนะครับรอบนี้ถูกร้องเรื่อง
ใช่ครับ
เรื่องมาตรฐานจริยธรรมใช่ไหมคราวนี้เลยแบ่งปันความเสี่ยงเลยหลายคนที่มีข้อกล่าวหาซุบซิบเนี่ยถ้ามีชื่อหลุดมาได้เนี่ยก็แสดงว่าเอาละไหนๆนายกก็ยังโดนทำไมเราจะไม่โดนทำไมเราก็มีสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีได้สิใช่ไหมมันก็อาจจะมีมุม
อืม
อืมอืมอืม
มองแบบนี้ ดังนั้นเราก็เห็นว่ามาตรฐานเนี่ยมัน drop ลงไปเยอะดังนั้นคนเลยคือคาดหวังว่าจะมาบริหารประเทศก็เกิดความรู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังแล้วแหละ ปัญหาก็คือว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหนก็ตามนะครับ
อืม
อืม
คุณกิตภูมินี่ฝากผมมาถามนะฮะบอกว่าเอออาจารย์จะไปรวมพลังกับเขาไหมพรุ่งนี้ ไม่ติดภารกิจอะไรนะอาจารย์อ่ะ
ผมก็เดิน ถ้าไม่ติดอะไรนะครับผมก็ไปช้อปปิ้งแถวนั้นแหละนะครับแต่ว่าก็คงแบบต้องระมัดระวังเพราะคนถ้าคนเยอะมันการเดินทางคมนาคมถ้าด้วยรถไฟฟ้าหรือเอารถไปจอดเนี่ย ก็ต้องดูด้วยแหละครับว่ามันนั่นไหมแต่ก็จริงครับก็
อืม
ลองดูว่าถ้าว่างนะแต่พรุ่งนี้เพราะว่าผมสัปดาห์หน้าผมจะไปต่างประเทศครับจะต้องไปซื้อข้าวซื้อของ ไปบรรยาย
อ่าอ่าอ่าเออเออเออ
อินโดนีเซียครับ ศุกร์หน้า
ครับ
เออ
จะขออนุญาตลานะครับจะไม่เจอนะครับ
นะครับ อืม
ครับผม
ได้ครับได้ครับนะครับอ่ะก็พอเห็นภาพกันนะฮะหวังว่าคงจะไม่นะฮะบานปลายใหญ่โตกันไปมากกว่า
ครับ
นี่ยังหวังอีกเหรอ
นี้นะ นะฮะคือน่าจะจบสถานการณ์อย่างหนึ่งอย่างใดด้วยดีนะอาจารย์
มันบานแล้ว อ๋อหมายถึงสุดตอนจบใช่ไหมอ่า
ถูกไหม อืม
ครับ
นะ
ครับครับครับ
uncle ของผู้นำประเทศตูเป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตูต้องตกใจไหมโอ้เหรอ
ครับ อืม
นะฮะคุณเซนกะหาย
หมายถึง
เดี๋ยวก็รอฮะ
งี้เลยเหรอ
เนื้อหาใช่ไหมเนื้อหาใช่ไหมก็เป็นไปได้นะเขาก็
หรือไง
รอดูฮะ
แพลมๆทำนองนั้นนะเพราะก่อนหน้านี้เขาก็อ้างบอกไอ้ที่อ้างว่าเขาอ่ะเป็นน่ะ
เออ ตัวเองต่างหาก
ประเทศไทยอะแหละอ่า
เออ เออโอ้อาจารย์
ไม่รู้ว่าใครล่อซื้อใครเดี๋ยวก็รู้กันครับวันนี้
มันมีผลประโยชน์ ใต้ดินมหาศาลเลยนะ
ครับผม